สวัสดีครับ วันนี้มาดูแอปพลิเคชันที่พัฒนาต่อยอดมาจากเวอร์ชันที่แล้วนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 1.6.8 นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับ ลงเวลาปฏิบัติงานในช่วง Work from Home นี้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ได้เพิ่มฟีเจอร์เข้ามาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ field ต่างๆ อีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ลองมาดูครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จะมีอยู่ 2 เมนูอยู่ 2 แท็บนะครับ แท็บแรกก็คือลงเวลาปฏิบัติงาน ในการลงเวลาปฏิบัติงานเนี่ยคือ เป้าหมายก็คือให้ประทับตาลงเวลาปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับสำหรับบุคลากรที่ work from home สามารถที่จะเลือกวันที่เลือกเวลา เป็นนาทีได้ด้วยนะครับ เลือกเป็นชื่อนะครับ เลือกเป็นชื่อ เลือกเป็นกลุ่มงานนะครับ งานที่ปฏิบัติ ตรงงานที่ปฏิบัตินี้อาจจะพิมพ์เป็นหัวข้อสั้นๆ หรืออาจจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆก็ได้นะครับ หลังจากที่พิมพ์ไปแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูก นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรสำหรับผู้ปฏิบัติงานนะครับ สามารถที่จะแทรกไฟล์ได้ด้วยนะครับ ไฟล์รูปภาพว่าเราปฏิบัติงานอยู่จุดไหนปฏิบัติงานอะไรยังไงบ้าง นะครับ ตรงนี้สามารถแทรกได้ด้วย นะครับ นี่คือรูปแบบของการลงเวลาปฏิบัติ งาน work from home นะครับ หลังจากที่เราลงเวลาปฏิบัติงานเสร็จเรามาดูรายงานครับว่าเป็นรูปร่างหน้าตายังไง สามารถเปิดดูได้ หลังจากที่ลงเวลาเสร็จปุ๊บครับก็แตะที่เมนูบุคลากร work from home นะครับ สมมุติว่านี่ก็จะแบ่งเป็นวันที่นะครับ วันที่ 29 อันนี้รายชื่อซ้ำๆกันนี่คือรายชื่อที่ผมทดสอบนะครับ รายแบ่งเป็นวันที่ 29 วันพุธที่ 28 ในลักษณะนี้ก็ จะเรียงเป็นในลักษณะอย่างนี้ หรือเราจะดูเป็นแบบไทม์ไลน์ลักษณะนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับสมมุติเรามาดูกันนะครับสมมติว่านาย Khomkrit Mumthaisong นะครับเนี่ยรายละเอียดก็จะประมาณนี้วันเวลาที่ปฏิบัติงาน วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่งานที่ปฏิบัติอันนี้ผมลองทดสอบเล่นนะครับ รูปภาพที่ปฏิบัติเนี่ยก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับของแต่ละบุคคลสมมติว่าดูที่ธรณัฐนะครับ ธรณัฐก็คืองานที่ปฏิบัติก็คือการเลือกลูกเสือเด่นรูปภาพมีรูปภาพประกอบวันเวลาประกอบ นะครับนุชลีเมื่อวันที่ 28 ทำอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือ บุคลากรที่ลงเวลาปฏิบัติงานจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ ในส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือผลรายงานผลการปฏิบัติงาน work from home นะครับแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้ลงเวลานะครับ วันที่เวลา นะครับ ประมาณนี้นะครับชื่อนามสกุล นะครับ โน้ตตรงนี้เราสามารถโน้ตได้ยาวๆเลยนะครับ ว่ารายละเอียดการปฏิบัติงานเราทำอะไรได้บ้าง เขียนมาเป็นข้อ 1 2 3 4 5 7 9 10 เขียนรายละเอียดได้เยอะแยะมากมายนะครับ ได้ยาวๆเลย แนบไฟล์นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะแนบไฟล์ได้เลย แนบไฟล์ได้ด้วยว่าเราจะแนบไฟล์งานที่เราปฏิบัติเราเซฟเป็น PDF หรือเราจะเซฟเป็น PowerPoint หรือเป็นไฟล์ Word ไฟล์อะไรได้หมดนะครับได้หมดตรงนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ หลังจากที่ คลิกเลือกอะไรไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเครื่องหมายถูกให้นะครับทีนี้พอหลังจากที่เรา นั่นไปแล้วนะครับรายงานเรามาดูรูปแบบการรายงานนะครับว่ารายงานไปแล้วเป็นรูปร่างหน้าตาไงนี่ฮะ ก็จะเป็นมาประมาณนี้นะครับว่านาย Khomkrit Mumthaisong วันเวลาที่ปฏิบัติงานอะไรบ้างไฟล์ที่แนบคืออะไร เปิดดูนะครับ อ๋อไฟล์ที่แนบไฟล์งานวันที่เขาทำวันนี้คืออันนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ Khomkrit อีกอันนึงนี่นะครับ งานที่ทำอ๋ออธิบายมายาวเหยียดเลยนะครับไฟล์ที่แนบคืออะไร อ๋อไฟล์ที่แนบคือเขาทำอันนี้นี่นะครับเราสามารถดูได้ อนุชลี วันนี้ทำงานอะไรบ้างวันนี้ทำงานอันนี้นะครับ ไฟล์ที่แนบมาเป็นลักษณะนี้ อ๋อเขาทำประกาศทำคำสั่ง โอเคนะครับนี่เราสามารถดูได้ในเวอร์ชันนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาต่อยอดจากเวอร์ชันที่แล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากนำไปใช้ก็ยินดีครับฟรีนะครับขอบคุณมากครับ